ก็สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ วันนี้เรามีภารกิจนะครับ ไปเก็บหมากพริกนะครับ คุณแม่อัมพรนะครับนี่ อากาศเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเกือบ5 โมงแลงแล้วครับ แล้วก็ลงมาเบิ่งสวนเราอีกคือเก่านี่ เห็นบ่ ไปเดี๋ยวเฮาไปเก็บบักพริกครับ พริกพริกพริก ก็จะมีตรงนี้นะครับนี่ นะครับหมากพริก <laughs> อ่ะโอเคครับมาเก็บเลย โอ้เนาะ ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ เอา มือหนึ่ง เก็บมือหนึ่งถ่าย มือหนึ่งถือโทรศัพท์ เอามีสามมือซะแล้ว <laughs> มือหนึ่งเก็บมือหนึ่งถือโทรศัพท์นะครับ เอา พริกพริก อันนี้คือเก็บแล้วก็ตากแห้งนะครับ ตากแห้งใช้ในครัวเรือนเรานี่แหละนะครับ บ่ได้เอาไปขายครับผม เพราะว่าปลูกบ่ทันหลาย อันนี้เขาเอิ้นพริกอีหยังนี่ พริกขี้หนูก็คือสิบ่แม่นเนาะพริกหยังก็แม่ พริกก้นชัน บ่ ก้นมันสั้นบ่ โอ้ นี่นะครับผู้รอบรู้นะครับ พริกก้นชันนะครับ สำหรับผมแล้วไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ <laughs> พริกก้นชันอันนี้ก็แม่นบ่ ตัวนี้คือบ่สั้นจ้ะ เอาปนกันเลยบ่ หมายถึงว่าเก็บ อ๋อเอา เก็บนะครับ อันนี้พริกหยังสัน พริกหยังนี่แม่ พริกเขียวน้อย มันแดงอะเด้ มันแดงเลย โอ้ พริกก้นชันอันนี้พริกเขียวน้อยเนาะ นี่นะครับ มา เก็บกันเลย มันพริกอีหยังมันก็เผ็ดคือกันเบิดตัวเนาะ เอ้า คือเอิ้นชื่อบ่คือกันน่ะ อ๋อ ใส่ตำบักหุ่งบ่ ตัวนี้ใส่หยังซั่น อ๋อ อ๋อ คือใส่ตำบักหุ่งนี่ก็เป็นพริกอีกต่างหากแม่นบ่ เอ้า อันนี้คือเก็บแล้วก็ไปตากแห้งนะครับ ตากใส่บัดนี้แม่ ตากในนี่โลดเหรอ อ๋อ นี่ยังเหลืออีก ฮะ โอ้ ตากใส่ไม้เลยนะ ประมาณจักแดดไหม ตาก หรือแล้วแต่ แล้วแต่มันแห้งพุ้นละติ <laughs> โอ้ ก็ตากตรงนี้เลยนะครับ นี่ นี่ เพิ่นว่าเก็บแล้วก็มาวางใส่ไม้นี่ไว้ว่าซั่น มันแห้งก็จั่งมาเอาว่าซั่นนะ นี่ไง มันสุกแล้วนะครับนี่ ลองชิมดูได้นะครับ ก็มีพริกอยู่สองชนิดนะครับ พริกอะไรนะ ก้นชี้ฟ้ากับพริกอิหยังก็เขียวหน่อย แม่นบ่ จำบ่ได้ <laughs> อันนี้คือตากพริกนะครับ นี่ โอ้ ผลผลิตบ้านสวนเฮา <laughs> โอเค